พบกับวันที่สองของเรา เราก็มากันที่ตลาดสดเทศบาลตำบลพังโคน เรามาหาซื้อของที่จะไปวัดนะครับ กับเดอะแก๊งของเรา หกโมงเช้า อากาศเย็นสบายนะฮะที่สกลนครวันนี้ ตลาดกว้างนะ เดินไปหาของกินกันหน่อย เราจะซื้อของไปไปวัด แล้วก็หาของกินไปด้วย บรรยากาศ โลคอลครับบ้านๆ หมูทอด ลองโรเดอร์
เอาถุงนึง รถนะคะ
ข้าวจีครับข้าวจี ข้าวจีทาไข่นะฮะ เหมือนโรยเกลือเข้าไปนิดนึง ขนม กินอะไรคะ
ข้าวจี่
ทำไมต้องห้าถุง
มีห้าองค์
อ๋อ ใส่
เอายังอีก
เอาอันนี้อีกถุงนึง
มา
อันนี้ได้สี่ถุงจ้ะ
นี่ต้องให้แม่ค้าเก่าเขาทำครับ เขาจบข้าวเหนียวใส่ถุงตลอดครับ
แต่พลอยทำข้องกับเขาอีกเหรอ
<laughs>
เอาค่ะจ้ะ สวยด้วย เอาลูกอ่ะ อันนี้ใหญ่
อันนี้พอห้าสิบบาทแล้วป่ะครับ
ยัง
เอาเอาอีกเอาเอามาเอาปั้นไว้อีกนะ
อ่ะ
น้อยโพด
มาหน่อย
อันนั้นนะ
เยอะเกิน
แบ่งแบ่งไปกัน
แต่ว่าอันนี้มันถุงใหญ่ไง
เฉลี่ยกัน ให้มันเป็นแบนๆอ่ะ
เอา ห้ายัง
โอ
กันแบ่งเอาเลย
้ เยอะแล้วค่ะ เอาห้าถุงใช่ไหม
ห้าถุง ถุงละสิบ แกงปลาเอาไหมเอาจะต้มปลาแล้วก็แล้วมันบอก
เอาแต่ต้มปลา
ผัดเผ็ดหมูปลาแม่นี่ผัดเผ็ดหมูได้
ไปนะครับ ไป ที่วัด พระมีกี่องค์
อันจะต้มปลากับสองร้อยนับเอาข้าวเหนียวมัน
จริงเหรอ
ข้าวเหนียวห้าห่อร้อยห้าสิบ
จ้า เพราะว่า
ขอบคุณครับป้า มันมานครับ
จ้า
ของที่เราอยากได้เหลืออย่างเดียวตอนนี้ เหลือ เต้าหู้ จู้หู้
เขาปิดแล้ว
อยากกินจู้หู้
น้ำเต้าหู้มันหมดแล้ว เรามาเช้าเกิน
รถจะชน
<laughs> ขนาดเรามาหกโมงครึ่งนะ
ยังหมด
ยังหมด
เราก็จะไปวัดต่อครับตอนนี้
แรงอ่ะ
ง่วงมากเลย ไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
ตัวเองบ่นทั้งทางเลยค่ะ
ไปไหนกันละ เดินอ้อมมานี่ก็ได้นะ เสร็จแล้วนะ
แต่มันต้องหมดเร็วเกิน
ใส่เหมือนภาคกลาง
หลังจากที่เรา ซื้อของเสร็จเราก็จะไปไหนกันต่อครับ ไปไหนต่อแล้ว
วัด
โอ้
เอา
กันกินไหม
ขอชิมได้ไหมนิดนึง
กินด้วยกัน
มันคือข้าวเหนียวจิ้มไข่เหรอ
ใช่
ข้าวจีท่าไข่
ข้าวอย่างนี้เหรอ
เป็นภาษาเราเขาจะเรียกว่า
เปิดแมปหน่อย
ข้าวดาด ข้าวจี้นั่นแหละ จะแปลทำไมเป็นแปลเราเป็นเรา แซ่บบ่
ข้าว
ลุงเขาจะโรยเกลือก่อนแล้วค่อยทาไข่ ไปดูสูตรมาครับ จากไปตลาดเราก็มาถึงวัดแล้วนะครับก่อน
เราจะใส่ทันเหรอ
ทันเขายังสวดมนต์อยู่เลย บรรยากาศร่มรื่นมากครับ ตื่นสายครับ
ในบาทค่ะ
ใส่ไปเลย
เอ้ยเขาเรียกคนกลางป่ะ
หืม โอ้แค่คนละจาน
อย่าได้ทะเลาะกันอีก
นี่ใส่บาตรอยู่นะ
เขาคู่กันเขาเกิดมาคู่กัน
เออ ข้าวนุ่มมาก
ข้าวนุ่มจริง
สาธุ จานใคร
จานที่วัด เอามารวมกันหรือเปล่า
เพิ่งตื่นหยอกหยอก กินข้าววัดนะครับ
ไป ข้างหลังเพื่อนเลย ข้างเขา
อันนี้ปลูกแน่เลยเนี่ย เป็นป่าไง เนี่ยเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร
น้ำน้ำน้ำอาจจะ เยอะแล้วก็เละ
โอ้สวยแท้ โบสถ์ สีเงิน กินยังเฮ้
กินไหม
หืมมานี่
รู้มันมีขายด้วย
คาบไอ้นี่
ไปไหนข้าไปไหน
เปลือกอะไรทุกอย่าง
ไป
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
<laughs> ติดระเบิดเลย ไปเที่ยวกันต่อห้าคนเท่านั้นคนอื่นไม่เกี่ยว
ใช่
ไป
ไม่เกี่ยวห้ามขึ้น
ใครไม่เกี่ยวห้ามขึ้น ตอนนี้เราก็ เสร็จสิ้น
ภารกิจที่วันแล้ว
ใช่ครับ ไปกันไหนต่อ ไปต่อกันที่ไหนดี
ขึ้นเขา
ถ้ำนะ
ถ้าจะเราเราก็จะมีเวลามาชิลอยู่ที่หาดคำสมบูรณ์นะครับ
อ๋อโอเค
ไปรีบเลยเหรอ
เล่นน้ำได้ตรงนั้นนะมันจะเป็นเหมือนทะเลสาบ มีบานาน่าโบ๊ทมีโดนัทเล่นด้วยครับ
เรารีบขึ้นเขา
งั้นเราก็รีบขึ้นดีกว่าครับ go go
งั้นเราไม่ต้องขึ้นเขาดีกว่า ไปแล้ว
ไปเล่นน้ำกัน แวะกันอีกแล้วเออ เติมพลังงานก่อนครับ กาแฟหอมๆ เราไป กินคะนินกันดีกว่า นี่มีน้ำตกด้วยนะทุกคน คาปูชิโน่
สั่งให้แล้ว
ฮะ
สั่งให้แล้ว
Thank you Thank you คาเจกิ
มันเป็นห้าครับ
ได้แก้วกาแฟมาแล้วนะครับ คนละ คนละแก้ว เติมพลังก่อนขึ้นถ้ำนะครับ นี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยสาวๆห้าวมากห้าวเหลือเกิน ที่ไปนานๆนี่ไปไหนมากัน
เปลี่ยนชุดค่ะ
เปลี่ยนชุด โอ้โห เกาหลีเกาใจเวอร์ sport girl พร้อมปีนถ้ำ ลงถ้ำมาร้องไห้
แต่พี่ว่าไม่กินคาราเมลนะ แบบว่านมปั่นคาราเมล
ถือคนละแก้วแล้วนะครับ
แต่เป็นคารา
ไปกันต่อ
จาน
ไปกันต่อ
ต้องพูดยังไง ไปกันต่อ
โกโก้
แจ๋ว
โรสกี้
จากสกลนครมาถึงนี่ เรียบร้อยแล้ว เราก็อยู่กันที่
ทำนะค่ะ เปิดให้มันหัว
โอ้โห ใส่ชื่อใส่หมวก
มันร้อน
เอมิสครับ อึ จอดรถที่นี่ซาวบาท ทุกคันนะครับ
ฉันน่าจะกินน้ำอยู่ ฟังฉันฝากอันนี้หน่อยเนี่ย
อันนี้ซื้อใหม่หมดเลยเหรอ
ไม่ซื้อแต่นี้
ซื้อแต่บับเหรอ
ล้างน้ำเปล่าเฉย
มีนิดหน่อย ได้กินเลย
เราก็นะ
อยากไหม
ตอนนี้ก็มาเติมพลังกันอยู่นะฮะ โห โคตรแดด <laughs> ไม่ได้ไปเลย ของเท่ขึ้นเที่ยง
จะเอานี่เหรอ ตัวเองอยากกินอะไรคะ
หรือไข่ต้มข้าวจี่
ไม่ยังไม่หิว
โอเค
สามสิบสามองศา
กายเอาไหม
อะไร
ข้างบนนี่แหละ
อืม
พี่พองก็กิน
เช็คพลังงานอย่างเร่งด่วนฮะตอนนี้ อยู่เฉยๆก็เสียพลังงานแล้วบอกเลยความร้อนระอุมาก
อยู่ข้างในเออ
หลังจากเรา register นะเราก็มาจุดที่สองนะครับ เพื่อที่จะ มา ลักพาตัวไกด์ขึ้นไป
มีใหม่
ไกด์ของเราครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องไวครับผม
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบสองครับ
โสดไหมครับ
<laughs>
หยอกหยอกหยอก
งั้นเดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งคนครับหาซื้อตั๋วตัวนึงก่อน
ซื้อตั๋วกันครับ คนละเท่าไหร่ฮะ
คนละสามสิบบาทครับ
สามสิบบาทนะครับ
สำหรับสิบปีขึ้นไปก็ฟรีครับ
อืม member คนละเท่าไหร่คะ
คนละสามสิบบาทครับ สามห้าสิบห้า เป็นร้อยห้าสิบบาท
คิดเลขเก่งมาก
เราก็จะได้ตั๋วมา
ไม่จ้ะ
เราก็จะไปยื่นข้างบนกันนะ
อันนี้คืออุทยานไหม
อุทยานใช่
ก็คือปั๊ม
ใช่ใช่
ปั๊มได้ถ้ามี
ไม่มี
ถ้ามี
มีเล่ม
ไม่มี
ใช่ ตามแป๊บ
เดี๋ยวเรารอ
มาจากไหนกันนะครับ
กรุงเทพครับผม
ขึ้นครั้งแรกเลย
แต่บ้านอยู่ไหนคะ
บ้านอยู่บึงกาฬ
เฮ้ย
เนี่ยพาเพื่อนมาเพื่อนมา
อยู่ดีมีแฮง
อยู่แดงมีเฮ้ยพ่อเฉยปะ
เพิ่งไป
ยัง
โอ้ไทยกับคนดังนี่
หนึ่งสองสาม
รอบไหนเลย
รอบเที่ยง
โบแมนรอบที่เท่าไหร่ขึ้น
รอบที่เก้ารอบที่แปด
นนท์ค่ะ
โชคดี
ตอนนั้นน่ะพี่โบ
รู้จักกันเลยครับว่า
โอ้
เป็นเพื่อนกัน
โบใส่อย่าง
ใช่ครับ
ไปขึ้นด้วยกันเหรอครับ
ทำไมเราต้องไหว้ตรงนี้ครับเอ่อไกด์ครับ
ขอขอมาก่อนขึ้นครับ
กลับมาจะเป็นแบบนี้
ขอเจ้าที่เจ้าป่า
อืม
ช่วยเปิดทางเปิดป่าประมาณนี้
ครับ
เป็นเหนื่อยใช่ไหม
เดี๋ยวขอก่อนได้ไหมครับ
เป็นไหน
เดี๋ยวรอเขาก่อน หรือว่าไปได้เลย
ยังยังครับเดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวรอก่อน หินเต่า หินเต่า ขวาสิ
พักไหม พักก่อน พัก
This is a turtle rock.
ดูต่อ ถ่ายรูปได้ครับ
อะไร
เต่า อ้าวทำไมหอบล่ะ
เอา ไม่หอบสิแปลก
เดี๋ยวจะไปพักก่อนได้ไหมครับ
ไกล ไป go go จุด B ไหม ไปเลยไหม
เฮ้ยอันนี้ดีกว่า เฮ้ย
จุด B ครับ
โอ้
เดียวเราถึง
ตอนนี้ เราเสียสูญเสียกำลังพลไปหนึ่งคนนะฮะ
คุณไม่ได้ไปต่อ
คุณไม่ได้ไปต่อครับ
พักตรงนี้ค่ะ
ไปได้ไหมไปอีกได้ไหม เออ นี่คนฟิต คนฟิต
มาได้ไหม
ปรึกษาเพื่อนด้วยนะจะไปอ่ะ
ไปหาทางหลังด้วยนะครับ อันนี้เป็นหัวของพระกำลังของที่
ครับตอนนี้เรามาถึงจุดไหนแล้วครับ
จุด F
ชื่อกัน
เลยจุด F ขึ้นมาแล้ว
เขาเรียกว่าจุดอะไรตรงนี้
จุดอะไรนะ เบลล่า
นี่
มาหมา
ช่องบาเล่
ตัวเองถามเขาเป็นไงบ้างสิ
เป็นไงบ้าง
เป็นลม
เหนื่อยไหมครับ
ฟัง
เป็นนี่
เอาอีกรอบ
คนเยอะอยู่นะครับทุกคน
ที่บ่มื่นเหรอจับดีๆแล้วพอเด้อ กาวมันบ่ดี
ไม่ได้เดียวดาย
ถ้าเอาไว้โดนมาใส่แล้วมันสิพื้นรถ
แต่ของมือมันจะลดขนาดนั้น ลดแรงขา
ไปแล้วครับตอนนี้ ชันจัดเลยนะครับตอนนี้
ไม่ขนาดนั้นนะ
โคตรชันนะครับ โอ้ เหนื่อยนะครับเนี่ย
ไม่เห็นจะเหนื่อยเลย
เห็นไหม ลมเย็นมากข้างบนครับ ตาดีฝุดๆโอ้มีนักร้องด้วยครับข้างบนสุดยอดมากเลย
ทำไมอ่ะ
มีนักร้องได้ไง
จบที่
<laughs>
สงสัยเหงาเลยนะได้ร้องเพลงละ
เราถึงแล้วนะครับ
อ๋อพูดที่ชี้ตรงนี้เหรอ
ถ้ำนาคา
เอ้ยทีละคนไหม นั่งเป็นแก๊งก่อนสิ โอเค
เย่เย่
นั่งเหรอหรือยืน
ยืนก็ได้ยืนแบบที่คุณนะครับ
เดี๋ยวฉันไม่
มาฤดูแล้งมันก็จะมี
ไม่งั้นมัน
แค่หินนะครับ ก็ได้ฟิลอีกรูปแบบหนึ่ง
อืมถ้าเกิดน้ำมือแกะออก
เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปก่อนนะครับ แต่ถ้ามาหน้าที่แบบหน้าฝนมันก็จะเป็น
ถ่ายรูปครับ
มาใครจะถ่ายถ่ายเลยปะ
ถ่าย
ตอนนี้กำลังลงไปถ้ำนะครับ
ถ่ายก็ไป
ตรงนี้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าตรงไหนครับ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
เอา มาถึงแล้วนะครับ ถ้ำ นาคา นี่ครับจุดที่
อ่าตรงนี้ถ่ายรูปได้ครับจุดลำตัวครับตรงนี้
คอยก่อนเลย
จุดลำตัว
ใช่ครับ
ใช่ ไปเรื่อยๆครับ ตกใจ
ตรงนี้เป็นช่องรับแสงนะ
ถ่ายไหมช่องแสง
ช่องรับแสงตรงนี้หรือจะเอาทั้งสองก็ได้ครับ
ได้ไหม
มันจะเป็นครอบเสียนเอาศีรษะเข้าไปตรงนั้นนะครับ เพื่อขอพร
พูดชื่ออะไรนะคะ
พูดชื่อนามสกุล
อย่า
ขอพรเสร็จแล้วนะครับ ไม่พอไปแล้ว
ขอบ่อยนะ
อันนี้เป็นหัวใจครับขอรูปตัวบ้านบอกให้คนที่บ้านได้เหมือนกัน ตรงนี้นะครับ
ขอเรื่องคนที่บ้าน
ใช่ครับให้คนที่บ้าน
เมื่อวานไปสันเขื่อน
วันนี้
ไปสัน
ไปฉัน โดด
สันเขา
วัดแบบนี้
มีทางลัดไหม
ใช่ตรงไหน ทำไมมีหลายเลขมากเลยมองไปอ่ะ
เห็น
ได้ลายเปล่า
ไม่เห็นเลย
เราเห็นแล้วตัวหนึ่ง
มองไกลๆเห็นมองใกล้ๆไม่ค่อยเห็น
ไม่ลงไปหรอกกัน
ไปดูครับ
ได้อยู่
ว้าว พี เอ็ม สองจุดห้า
เออเนาะ
เสียวมากเลยครับทุกคน กายดูไว้นะกาย
ขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้
เออ
ไม่ได้ครับ
สะดือพูลกาครับลึกสองเมตร
โทรถ่ายแล้วยังไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายอ่ะถ่าย
รัศมีความกว้างน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรครับ
ชั่วโมงผ่านไป
ไปทุกคน โกโก้ หัวนะคะหนึ่งแล้วเหรอ
ผู้ใส่ดาวได้ไปเรียนนะครับ ลองดูนะครับผู้ใส่ดาวยากที่สุด
ไม่อยากไป น่าจะไม่ทันเครื่องบินบอกแล้ว
อาจจะมาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับเราจะเห็นสามเจดีย์ครับ คือเจดีย์แรกแล้วก็ เจดีย์สองแล้วก็เจดีย์สามอยู่ด้วยครับ
อืม
อันนี้ตัดสินใจกันดูนะว่าจะไปกันหรือเปล่า
อ๋อ
มา
แต่ว่านั่นอาจจะร้อนหน่อยตอนเดิน
ได้ไหมครับ
เอ่อไม่ขึ้นเจดีย์ใช่ไหมครับ
ไม่ขึ้นได้ไหม
โอเคครับเดี๋ยวเราลงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยครับ
เลี้ยวขวา
พูดอย่าง
Turn right
ครับคำตอบอย่างไว
right right ไหน right นี่ right นั่น
อ่านู้นเลยครับ
นู่น
ไรนู่น
นี่แหละตัวเองเราเดินมาอย่างนี้แหละ
ใช่แล้วเราก็เลี้ยวนู่น
แล้วเราก็ขึ้นไหมตัวเอง
ไม่
ไม่
เห็นแล้วท้อ
เห็นแล้วท้อ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
ถึงที่ไหน
ถ้ำหลวงปู่วัง
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
อ่านป้ายค่ะ
<laughs> เอาพระหาย
อาจจะไม่ได้
ถ้าหายไปไหน
move หรือเปล่า หรือไม่ใช่ยังไม่ถึง Please take off your shoes.
โอเค วางรองเท้า
เสียงอีดอาร์อีดอาร์
ห้ามวางรองเท้าตรงไหน
ห้ามวางบนนี้ก็ไปวางตรงนู้นแล้วก็เดินมาใหม่
เดินไปไหนบ้างก็ไม่รู้
อ๋อเดินตอนเช้าเลย
อันนี้ใช่ค่ะต้องเดินใส่
ขอพรเสร็จ
ตอนมีการ
นาฬิกา
แล้วนะครับ
เดินตอนเช้าเลยครับ
ใช่
ขอพรจากปู่วัง เสร็จแล้วเราก็จะไปที่
ใส่ได้
เศียร
ได้
นาคา
ใส่ได้เลย
นะครับ
เหมือนมีอีกจุดหนึ่งปะ
จุดนี้จะเป็นเสียนนาคานะครับทุกคน
นั่งตรงนี้นะครับ
นั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้
เอาไว้ก็ได้ครับประมาณนี้
ตอนนี้เราก็ถึงเสียงที่สามแล้วนะครับเป็นเสียงที่เหมือน ที่สุดเลยสำหรับผมนะในความคิดผม
ทำไม
มันเหมือนมาก
เพราะว่ามีตา
ถ่ายรูปไหน
ถ่ายรูปตรงนี้เสียงใช่ไหม
สีฟ้า
ถ่าย
ที่เป็นดวงตา
ถ่ายก็ได้
เส้นทางหน้าแรงก็จะประมาณนี้ครับ
ถ่ายเร็วๆนะคะ
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทางเข้ามา
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าลงไปใช้กล้ามเนื้อมันเพิ่งจุดเริ่มอยู่เลยจุดอันนี้จุดเริ่มลงอันเนี้ย พลังงานหมดเหรอ
ฉันเริ่ม
หนูเป็นคนอันนี้กินจุกจิกอ่ะ
เออจับจับยำยำ
อืม กินทั้งวัน
ตามมาครับตามมาครับ ชันมาก
ไม่แน่
เย็นนี้ก็น่าจะหลับพรุ่งนี้
ขอให้หลับเถอะ
และปกติเดินเขาแล้วเดินก็เดิน
ไม่ค่ะ ก็มีแค่ปีที่แล้วที่ไปเขาคิชฌกูฏ แล้วก็ปีนี้มานี่ ปีละครั้ง
ต่อไปก็
เรามาเจอไดโนเสาร์เด็กครับ Please say hello with my camera. โอ้ บ๊ายบาย bro.
เมื่อวานก็ตื่นเช้าตอนที่มา
เย้เราก็ลงมาถึงภาคพื้นแล้วนะครับ
ข้างบนเหรอ
จาก ข้างบน ลงล่างใช้เวลาไป ขึ้นตั้งแต่กี่โมงนะ
อะไรโคนโคน
เราเรื่องเที่ยงนิด
เที่ยงนิดๆตอนนี้
อำเภออะไร
ๆสี่โมงกว่า
สี่โมงสี่สิบหกจะห้าโมงแล้ว
แต่ว่าเราอยู่ช่วยเขาด้วยไง
อ๋อ โอเค
แม่งปอนพระปอนอยู่อำเภออะไรนะ
วานอนิวาร์
ไม่มีคอนคอนอะไรสักอย่าง
ไม่ไม่ไม่ใกล้เคียงเลย
ก็เห็นตลาดมันเขียนทั้งคน
โอเค เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับ โกโก้
น่าจะเป็นอำเภอติดกัน
โอเคหลังลงถ้ำมานะครับ เป็นไงครับ คนนี้
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
ถอนสมอก่อน บรรยากาศนะครับ ริมหาด คำสมบูรณ์ ของกินเพียบ โอ้โห
แมงวันไม่เข้า
แมงวันก็เพียบเช่นกัน
แมงวันเข้าฟิล์มอ่ะ
ต้มยำ
โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ แล้วเราก็จะกลับกันแล้ว
เตรียมตัวหากบเหรอ
ครับไปครับไปครับไป ชะลออยู่หน้าโรงเรียนก่อนนะ
หาไม่ไหวมั้งไฟฟ้าขนาด
โอ้โห
โอ้ลมแรงมาก
ลมแรงมาก
กูมาที่ไหนเนี่ย โคตรน่ากลัวเลยวะ
ป่ายาง
พี่แจ็ค
ดูดิ เชี่ย
ก็อยู่นะ
พี่แจ็ค
แล้วดูแบบมืดไปหมด